ใบช่วยระอ้อพี่น้อง สาวมะกองไปตลาดมื้อนี้ได้มะเขือกับปลาดุกใหญ่สามตัวเนาะเมนูอาหารแลงของสาวมะกองมื้อนี้แม่นแจ่วปลาใส่มะเขือหรือว่าป่นปลาใส่มะเขือก่อนจะเอามะเขือกับปลาไปต้มสาวมะกองก็ต้มน้ำให้ฟดก่อนซึ่งน้ำปรุงของสาวมะกองก็แม่นใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่หัวไชไข่แล้วก็มีมะขามส้มใส่เป็นน้ำเพื่อดับกลิ่นคาวเนาะน้ำฟดและสาวมะกองก็จะเอาปลาลงไปแล้วเอามะเขือลงไประหว่างรอท่าต้มปลากับต้มมะเขือสุกสาวมะกองเอามะเผ็ดแดงมาจ้ามไว้เนาะจ้ามไว้ไปปิ้งเพื่อมาตำใส่กับแจ่วปลามื้อนี้โชคดีได้มะเผ็ดใหม่สดงามงามงามสมราคาอีหลีได้พี่น้องเนาะซ้ำนี้ที่สาวมะกองเอามาอยู่ในถุงนี่แม่นราคา สิบพัน กีบพุ่นเด้พี่น้องจ้ามเอาไปตำเฮ็ดแจ่วจ้ำแล้วก็จ้ามไปตำใส่แจ่วปลาหรือว่าป่นปลาของเฮาก็เหลืออยู่ประมาณน้อยนึงและต้มปลากับต้มมะเขือก็สุกพอดีใช้เวลาในการต้มประมาณสามสิบนาทีเนาะหลังจากสุกแล้วสาวมะกองก็สิปรุงลงปลาไว้ให้มันเย็นก่อนรอท่าปลาเย็นเนาะสาวมะกองสิเอาปลาดุกสองตัวนี้มาปิ้งเพราะว่าปลาสามตัวสาวมะกองปิ้งสองตัวนะแจ่วตัวหนึ่งถ้าสิแจ่วหมดเลยมันก็หลายโพดกินบ่หมดเพราะว่าผู้ใหญ่นี่กินมีแต่สามคนนึงเนาะกายนั้นมีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยเขาเจ้าจะบ่กินแจ่วนำหั้นนะเพราะฉะนั้นจะได้ปิ้งให้เขาเจ้าลูกๆก็ค่อนข้างเลือกอาหารการกินแน่ประเภทแจ่วประเภทหยังนี่ถ้ามาส่องเบิ่งพาข้าวนี่ย่อขึ้นมานี่เห็นแจ่วปลาหรือว่าประเภทแกงนี่แม่นถอยออกไปเลยเนาะถึงอยากส่ำใดก็จะบ่กินนำหั้นนะส่วนหลายเขาเจ้าจะมักไปเป็นประเภทแห้งประเภทอันซี้นแห้งหรือว่าประเภทปิ้งปูปิ้งปลาประเภทปิ้งว่าซั่นซะเนาะประเภทต้มประเภทแกงนี่โดนๆเขาเจ้าจะกินนำเทื่อหนึ่งถ้าว่ามันบ่เผ็ดหรือว่าเป็นประเภทแกงประเภทอิหยังต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาเฮ็ดกินนี่ต้องได้แยกหรือว่าเฮ็ดกินให้เขาเจ้าต่างหากซ้อมปลาแกะปลาเรียบร้อยแล้วสาวมะกองก็สิได้เอามะเผ็ดที่ปิ้งนั้นมาตำเนาะตำให้แหลกละเอียดมื้อนี้ก็ได้พ่อครัวมาช่วยเนาะบ่าวผู้ไทยเพิ่นมาช่วยเพราะว่าสาวมะกองเฮ็ดแล้วมันช้าเพิ่นว่าเนาะมันช้ามันบ่ทันใจหั้นนะอีกอย่างก็เพิ่นบ่ได้กินข้าวตอนสวยมาตอนแลงเพิ่นก็อยากกินข้าวแต่เว็นเพิ่นอยากกินข้าวแห้งเพิ่นก็เลยเป็นคนที่ว่าลงมือมาตำเองเลยแล้วหมากเผ็ดเราก็สิแหลกละเอียดแบบนี้แหละพี่น้องสีสันนี่โอ้ยเจิดจ้าขนาดบ่ฮู้ว่าสิเผ็ดส่ำใดเนาะตำหมากเผ็ดแหลกละเอียดแล้วสาวมะกองก็สิเอามะเขือลงให้บ่าวผู้ไทยเป็นคนตำตำมะเขือให้แหลกละเอียดเข้ากับมะเผ็ดเลยเบิ่งสีสันก็คือสิเผ็ดหั้นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังเนาะสาวมะกองเวลาเฮ็ดกินนี่มักเฮ็ดเผ็ดเนาะและก็เจ้าของก็มักกินเผ็ดคือกันบางคาบก็บ่าวผู้ไทยจนเว้าให้ว่าเฮ็ดกินให้ตัวเองกินผู้เดียวเพราะว่าอั่นบ่าวผู้ไทยอั่นกินเผ็ดนำมันหลายบ่ได้หั้นนะกินเผ็ดอยู่แต่ว่าบ่ส่ำสาวมะกองเนาะสาวมะกองนี่ต้องกินเผ็ดถ้าบ่กินเผ็ดนี่กินบ่แล้วอยู่ในคาบนั้นหั้นนะจึงเฮ็ดให้มีการจ่มกันขึ้นมาเนาะบ่ว่าแต่บ่าวผู้ไทยน้องสาวก็คือกันเนาะเรากินเผ็ดนำบ่ได้กินได้บ่ส่ำสาวมะกองว่าซั่นซะเนาะก็เลยมีการจ่มกันหน่อยหนึ่งหลังจากตำมะเขือแหลกละเอียดแล้วก็ได้เอาปลาที่ใจนั้นลงไปตำปนเดียวกับมะเขือให้มันแหลกละเอียดแบบนี้เลยส่วนปิ้งปลาก็แม่นสุกพอดีเนาะและแจ่วปลาก็ตำแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงเนาะตำไปตำมามันก็รู้สึกว่ามันแค้นโพดก็เลยตื่มน้ำต้มปลาใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าแค้นหลายก็บ่คักปานใดอะนะมันจะบ่เข้าบ่นัวกับอันเครื่องปรุงเพราะว่าสาวมะกองเนี่ยมักเป็นน้ำแบบนี้เนาะน้ำพอดีอ้อเจาะพอดีจ้ำพอดีคุยไปนำหั้นนะบางคนก็มักเป็น แบบเป็นแค้นๆแหน่จักหน่อยเป็นเหลวๆหั้นนะ อิงตามผู้มักเนาะ ซิมไปซิมมาก็ยังบ่พอเนาะพี่น้อง รสชาติมันยังบ่พอก็ได้เติมเกลือเติมแป้งนัวใส่อีก แล้วก็มีน้ำปลาแดกใส่ตามหลังอีกเนาะพี่น้องเนาะ จึงจะได้รสชาติที่แซ่บๆ แล้วก็ได้เติมผักหอมใส่เป็นอันว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนใส่ผักหอมแล้วถือว่าสำเร็จในการเฮ็ดแจ่วปลา สูตรของสาวมะกองก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แบบบ้านๆแบบผสมผสานอีหลี บ่ฮู้ว่าพี่น้องเฮ็ดแบบใดเนาะ แนะนำสาวมะกองได้เด้อ ถ้าว่าผู้ใดมีสูตรดีๆคักๆ และแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเนาะ แจ่วปลากับหมากแตง มีผักบัว แล้วก็มีปิ้งปลา มีมะเขือนำ มาเด้อแซ่บๆกับสาวมะกอง